เอา โอเค เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู
นี่ ต้นทุเรียนพี่จ๋อนะ ออกดอกดก พี่จ๋อ มีวิธีลด pH ดินยังไงครับพี่จ๋อครับ
เดี๋ยวมาดู เอาดู pH นี่
เขาเรียกว่าเพิ่ม pH ดินเนาะ ให้ดินเนาะ ตอนนี้ดินพี่จ๋อเท่าไหร่เนี่ย
ยังไม่รู้อ่ะ ดูอ่ะ
pH เท่าไหร่
เอ้ย
5
5 นะ
กด
ให้มันขึ้นมาหน่อย
เอาไงดีพี่จ๋อ ปกติทุเรียนมันต้องประมาณสัก 5.5 ถึง 6
5.5 ถึง 6
กำลังกินปุ๋ยดีเลย
กำลังกินปุ๋ย
ลองนี่ไหมพี่จ๋อ
กำลังท็อปกลัว
<coughs> อ่ะ เดี๋ยว ของประจำของพี่จ๋อ คืนดินดี
นี่แหละ มาดูกัน
ใช้แล้ว pH จะเพิ่มขึ้นเยอะไหมพี่จ๋อ
ไม่เยอะ มันก็เป็นกลางๆ เยอะๆ อย่างเงี้ย แต่เยอะมันก็ใช้ไม่ได้อะ ดู
เอาอย่างนี้เหรอพี่
เออ
มันง่ายอย่างนี้เหรอพี่จ๋อ อ้าว มันง่ายอย่างนี้นะพี่จ๋อนะ อ่ะ ดูจุดเดิม
เดี๋ยวก็รู้ว่าหมูหรือจ่า
เอารอยจิ้มเดิมนะพี่จ๋อ
เนี่ย
น่า น่า
เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวรอแป๊บเดียวให้น้ำมันซึมเลยนะ
เดี๋ยวให้น้ำซึมก่อนนะแป๊บนึง
เดี๋ยวให้
โอ้ย น้ำมันเอ่อพี่จ๋อ แป๊บนึง
แป๊บเดียว แป๊บเดียว ใจเย็น แหม
ที่วัดอันเดิมนะพี่จ๋อนะ ไม่เอาอันใหม่นะ
เรียกทองไม่ต้องกลัวไฟ ใช่ไหม จะไปกลัวอะไร
ใช่ ใช่ ทองแท้ไม่แพ้ไฟลนพี่
เออ
มา ขอสักทีพี่จ๋อ
เอาไหม
แห้งยัง แห้งยัง
ยัง ยังมีน้ำอยู่เลย
เดี๋ยวมันนั้นช็อต
ลองดูอยู่นี่ อ่ะ ลองดูนี่
จิ้มพี่จ๋อ ปึ๊บ
อ้าว มาแล้ว
เมื่อกี้เท่าไหร่
6 ยังไงเนี่ย
6 แล้ว เมื่อกี้ 5
เออ เมื่อกี้ 5
อ้าว 6 แค่นี้เหรอพี่จ๋อ pH ขึ้นน่ะ
ว้าย แค่นี้ก็เอาแล้ว
แค่เนี้ย
เออ แหม่
คืนดินดีนะพี่จ๋อ ใช้นิดเดียว แล้วก็ผสมน้ำราด pH ขึ้นมา 1 เลย
เออ เดี๋ยวจะขายถุงละ 2,000 แล้ว
ทำไมอ่ะ อันนี้ราคามันราคาถูกไปคนไม่ซื้อ
เออ ไปซื้อแล้ว
ก็เลยต้องเพิ่มราคาเป็น 2,000
เออ เดี๋ยวจะขายถุง 2,000
โอ้ ใช้ง่ายๆ อย่างนี้เลยใช่ไหมพี่จ๋อ
เออ จ๋อจะรวยทีนี้
<laughs> นี่นะ เออ แป๊บเดียวนะ pH ขึ้นมา
อันนี้ของจริงต้องเป็นแบบนี้ครับ
6 เนาะ
บางครั้งผมพูดเล่นมาไงอย่าว่า
โอ้
จริงๆ มันต้องเป็นแบบนี้ครับ เวลา
ทุเรียนถึงจะกินปุ๋ยดีเนาะพี่เนาะ
หามานานแล้ว ทำยังไงที่ว่ามีตัวปรับสภาพ pH ในดินเนี่ย ใช่ไหม ว่าเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปปลดปล่อยธาตุอาหารในดินได้
ใช่ ตอบโจทย์ไหมพี่
พอใช้ปุ๊บเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยเหมือนกับต้นทุเรียนที่บ้านผมอะที่มันจะตายอะ แล้วก็เอาไอ้ตัวเนี้ยเอาไปใช้ แล้วมันก็สภาพมันก็คืนขึ้น
โอ้โห โอ้ ผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ยใช้ง่ายๆ อย่างนี้เลยเนาะ
ไอ้อะไรท็อปอะเขาเรียกอะไร ไวท็อป ไวท็อปอะไรเนี่ย
ไฟท็อป เข้าไหมพี่อย่างนี้
เห็นแล้ว 6 น้ำตาไหลเลยเนี่ย ท็อปน้ำตาไหลเลย กินไม่ได้
กินไม่ได้นะ
นี่มาแล้วก็
แต่ถ้าเกิดเมื่อกี้ 5 นี่ยิ้มหวานเลยนะ
โอ้ย ถ้าเกิด 4.55 นี่ โอ้ย หัวเราะล้วนเลย
โอเคครับ
เออ
โอเคครับ ฝากคืนดินดีให้หน่อยพี่จ๋า
โอเค
สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ครับ
บางคนไม่เคยใช้ก็ไปใช้ซะ ถ้าอยากจะใช้อีกก็เข้าไปหาดูได้ สวนเกษตรเพชรวังไทร
เนาะก็มีขายไหมพี่จ๋อ
มีก็เรามาขายของ
โอเคครับ
เองด้วยนะไม่ใช่ว่าเอามาขายอย่างเดียว
ครับ เทให้ดูเห็นๆเลยนะพี่จ๋อเนาะ
เนี่ยดูเห็น
โอเคครับ
จ๋อโม้แต่ก็โม้นะวะแต่โม้เรื่องจริงเว้ย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับพี่จ๋อครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ดินเสียจ๋าพี่มาแล้ว คืนดินดีปกติราคา 650 บาท เราไม่ขาย เราขายเพียง 189 บาทเท่านั้น ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ